สวัสดีทุกคนวันนี้เรามารีวิวรถยนต์ เอส ยู วี สุดหรูที่หลายคนรอคอย มิตซูบิชิ ปาเจโร สปอร์ต รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากค่าย Mitsubishi ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แข็งแรงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่รุ่นนี้ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกถนนอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและมีเสน่ห์มากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความดุดันในสไตล์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของมิตซูบิชิเส้นสายตัวถังถูกปรับให้ดูเพรียวแต่ยังคงความแข็งแรง ช่องดักลมและกันชนหน้าออกแบบให้มีมิติและช่วยเพิ่มสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อมสปอยเลอร์และกันชนท้ายดีไซน์สวยที่ช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูพรีเมียม ด้านสมรรถนะการขับขี่ ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก ยังคงความโดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี Super Select ไอ ไอ ที่สามารถปรับโหมดการขับให้เข้ากับสภาพถนนได้อย่างง่ายดายเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดสูงขึ้น พร้อมกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดราว สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและตอบสนองรวดเร็ว การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลมั่นใจมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิมการเก็บเสียงในห้องโดยสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดเสียงรบกวนจากลมและพื้นถนนอย่างชัดเจน ระบบเบรกและระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Hill Descent Control Traction Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันยังคงมีให้ครบ ทำให้การขับขี่นอกถนนหรือทางวิบากทำได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสาร ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก มีการปรับดีไซน์ให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้นวัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงตัดเย็บด้วยเส้นด้ายสีตัดเพื่อความสวยงาม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลัง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างดี แถวที่ สอง และ สาม กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่พร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนเพื่อความสบายของทุกที่นั่ง เทคโนโลยีภายในก็จัดเต็มหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจากค่ายดังให้เสียงคมชัดรอบทิศทางมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับการแสดงผลได้ตามต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบต่างๆได้อย่างสะดวก ด้านความปลอดภัย ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยจอดได้อย่างง่ายดาย ราคาจำหน่าย มิตซูบิชิ ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนบาท